อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะศอลาตุวะสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน ซัยยิดินาวะเมาลานามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมัอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัลลอฮุมอินนานะอูซุบิกะมินอิลมิลลายันฟะวะมินกัลบิลลายัคชาวะมินนัฟซิลลาตัชบะ วะมินดาวะติลลายุสตะญาบุละฮา ขอความสุขความเมตตากรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับท่านผู้ชมรายการเสียงมาลายูกับอบูเตาอัมที่รักและเคารพครับอัลฮัมดุลิลลาห์ อีกค่ำคืนหนึ่งในค่ำคืนวันศุกร์ของ เดือนนิสฟูชาบาน ท่านพี่น้องที่เคารพครับ บรรยากาศ ชาบานจะจากเราไปแล้วเดือนแห่งการ รดน้ำ และเดี๋ยวรอมฎอนเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว ชาบานเดือนแห่งการทำความสะอาดทางด้าน จิตใจ รอมฎอน การขัดเกลา ทำความสะอาดกับ รูฮานียะห์จิตวิญญาณ ท่าน ผู้ชมรายการที่รักและเคารพครับบรรยากาศสบายๆนะครับใน บรรยากาศไปไหนกันไม่ได้ นะ อยู่บ้านนะเพื่อชาติ สิ่งดังกล่าวนี้ก็เป็นข้อคิดให้กับเราจากโควิดที่ได้มา แต่เกิดโควิดก็หลายๆอย่างนะครับมีคำพูดคำกล่าวกันอยู่เรื่อยโควิดไม่ได้กินปอดอย่างเดียว โควิดตอนนี้เห็นไหมท่านพี่น้อง กินแม้กระทั่งอะไรคกสาก เอาไปจำนำ แล้วก็สร้อย หมดเลย นะสิ่งที่มีอยู่ คนที่คุยของเก่าก็ ต้องเอามาใช้และพอใช้ไปของเก่าคราวนี้ก็จะไปหาใหม่ก็ไม่มีแล้ว บรรยากาศมื้อเช้าผมอยู่นั่งคิดนะครับว่าการกู้ชาติช่วยชาติเนี่ยมันต้องคนระดับผู้นำ ต้องมีความรู้สึกบ้างถึงจะได้รู้ว่าความยากไร้เนี่ยเป็นอย่างไร พอนั่งคิดเรื่อยๆมื้อเช้าดูข่าวนะครับนายกของประเทศ สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมทำไมผิด นะ ตัดเงินเดือนครึ่งหนึ่งของตัวเอง นะเพื่อ ช่วย กู้วิกฤต เมียอย่างนี้โอ้โหสุดยอด นั่นจากความรู้สึก ที่เราเห็นว่าคนรากหญ้าเนี่ยเขามีความเหนื่อยยากลำบากเขา เลือดตาแทบจะกระเด็น แต่ระดับเบื้องสูงคนที่อยู่สุขสบายเนี่ยถ้าเขาได้ฉุกคิดบ้างเหมือนกันนายกมื้อเช้าเนี่ยนะครับเป็นผู้หญิงด้วย อัลลอฮ์ผมนั่งดูยัง สุดยอดนะครับตัดเงินเดือนตัวเองนะ กี่เดือนนะให้กับเหตุการณ์วิกฤตนี้นั่นก็อยากจะฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับว่า นี่คือส่วนหนึ่งที่การแสดงถึงสปิริตในความรับผิดชอบเพราะได้รู้ว่าเงินเนี่ยมันขาดมือเนี่ยมันเป็นยังไง นะผมได้พูดแล้วว่าผมธรรมดาเนี่ยวันๆหนึ่งเป็นสิบสิบสายโทรศัพท์ นี่ไม่มีเลยเงียบนะ เงียบมาก แล้วก็ลูกก็ก่อนตอนแต่งตัวนี่ย่อไปไหน ตอนนี้ลูกแฝดบอกย่อไม่ไปไหนเหรอดูสิเด็กมันยังรู้เรื่องเลย นะเพราะนี่คือสภาพมันไม่คล่อง จากการใช้ชีวิตของเรา นะ ได้ข้อคิดนั่นแหละครับด้านทั้งหลายก็คงจะได้ยินได้ฟังกันแล้วจากเคยไม่อยู่บ้านกันก็ได้อยู่บ้านแล้วสมัยก่อนตอนเด็กๆเนี่ย เมื่อ40 ปีก่อนเนี่ยผมนะฮะ40 10 กว่าขวบเนี่ยก็ไปอยู่ข้างล่างสิไปอยู่ข้างล่างไปเกี่ยวหญ้ามั่งไป สาดบ้านไหนวิทย์บ่อก็ไปอยู่กับเขา ไปสาดเลนนะไปช่วยเขาเนี่ย แล้วก็ไปเก็บฝรั่งนะไปเก็บก็จะว่าลักก็คงจะมีสวนแหละเด็กๆกันนะ ก็บ้านญาติพี่น้องทั้งนั้นแหละนะไปสวนนั่นทีโดดร่องนั่นที นี่คือบรรยากาศ ตอนนี้ไปไหนลูกอยู่บนบ้านหมด ไม่ได้ไปไหนแล้วเจียวจ้าวกันหมด ไม่ว่าลูกใครหลานใครทั้งนั้นแหละ นี่คือส่วนหนึ่งที่อัลลอฮ์ได้ให้เห็นแหละคนที่เป็นพ่อได้ดูแลได้กินข้าวพร้อมกันเห็นไหม จากของฮารอมก็ไม่มีแล้วเหล้ายาปลาปิ้งเห็นไหมทั้งพุทธไอเราน่ะมันห้ามอยู่แล้วมุสลิมพุทธก็โดนห้ามไปด้วยเห็นไหมปีนต้นไม้จะกระโดดกันตายมั่งอะไรอะไร ลงแดง นี่คือส่วนหนึ่งนะ จากสิ่งที่ไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้หยุดละหมาดวันศุกร์เห็นไหม นะ50ก็เพิ่งได้เจอเนี่ย อะไรอีกมากมายนี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบและตามบรรดาอุลามะผู้รู้ก็ได้เตือนกับพวกเราว่าสิ่งดังกล่าวนี้แหละเป็นการตอกย้ำว่าให้เรา ได้ทำให้โลกนี้สะอาด มองชัดๆเลยเห็นไหมตอนนี้ฝุ่นจุดเท่าไหร่ 0.5 ไม่มีเลยเงียบ นะ บรรยากาศถนนนอนได้นะไปไหนสะดวกสบาย สิ่งดังกล่าวนี้แหละเนี่ยได้ข้อคิดเลยไหมนะ จากสิ่งที่มันเคยแออัดมันเคยหายใจกันไม่ออกตอนนี้อัลฮัมดุลิลละห์ทุกหน่วยงาน อัลลอฮ์ได้ให้เราได้ใช้ชีวิตกันอยู่อย่างสบายอัลฮัมดุลิลละห์ นะ ในบรรยากาศนะก็คาดว่าในรอมฎอนปีนี้เราก็ขอดุอากันเช่นในช่วงของการ อะไรการละหมาดตอรอเวียละหมาด5เวลาเนี่ย เราสามารถปฏิบัติได้ ทำยังไง จากในเรื่องของตอรอเวียก็ในบ้านของเรานะ วันนี้ ประเดิมเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแล้วก็บางทีก็เป็นอิหมัมลูกเต้าก็ได้อยู่กันครบ แต่ก็ฝากไว้นะครับว่าก็มีหลายๆมัสยิดแล้วตอนนี้ก็ เชื้อเชิญ ไอไปอัดไลฟ์สดนะก็จะเป็นช่วงของเวลาแก้บวช นะแล้วเดี๋ยวแปลเสร็จก็ดูอาก็อาหารแก้กินสำรับหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปหรือใส่ถุงกลับบ้านก็ เรียกว่าไม่ถึงกับทำให้รอมฎอนนี้เศร้า เพราะโควิด ก็มีบรรยากาศอุ่นๆอยู่ในแต่ละมัสยิดในแต่ละโรงเรียนนี่คือสิ่งหนึ่งที่ นะที่ได้มีการเชื้อเชิญกันมาแล้วก็วันนี้ ก็อย่าลืมนะครับในค่ำคืนวันศุกร์ศอลาวาตนบี40ครั้งนะอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดินามุฮัมมัด หรือใครที่ไม่ชอบซัยยิดินาก็อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด นะวะอะลานิมุฮัมมัดนะเรียกว่าศอลาวาตนบีกันแล้วกันนะ40ครั้งนั่นก็คืออัลลอฮฺตะอาลาจะลบล้างบาปศุกร์ที่แล้ว มายังศุกร์นี้ แล้วก็ดุอาที่ว่าอัลลอฮุมะอักนินีบิฮะลาลิกะ วะอักนินีบิฟัลลิกะอัมมันซิวากะให้อ่านเท่าไหร่70ครั้งอินชาอัลลอฮ์ไม่เกิน2ศุกร์ จะรวยขึ้น ก็ดุอาอย่างเดียวพวกเรานะครับ ใครที่ อยากจะได้ดุอาต้นไหนที่พอผมมีก็อินชาอัลลอฮ์ อู้กันมานะไลน์นะบอกกันมานะอามัดคอยให้การต้อนรับอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ก็อีกเช่นกันนะครับวันศุกร์ก็เพิ่งจะทำ ซิกรุลลอฮ์เสร็จที่บ้านเนี่ยนะก็ มีแฟนคลับ ก็มีเป็นประจำก็นะฮัจญะอัสรอนีฮัจญะรอบีอะห์นะครับวันนี้ ก็ได้เอาของมาให้ดุอานะครับอันนี้ก็เจ้าภาพก็ไม่ได้บอกหรอกเราก็เขามีกระจิตเราก็บอกผ่านนะผู้สาลีนะผู้สาลีนะ ฮัจญะรอบีอะห์นี่ใช่ไหมมัดนะ แฟนคลับนะตัวยง เอาเนื้อสเต๊ะมาให้เอาทุเรียนอัลลอฮ์หมอนทองเลยสดๆเลยมาข้าวเหนียวอีกก็ขอให้เจ้าภาพมุรอริสกีนะครับสุขภาพแข็งแรง ก็ให้มาเรื่อยละนะให้มาดูอาแล้วก็หลายๆคนหลายๆท่านนะน้อง แฟนน้องอะไรอูบิสมินนะผักเผือกไปซื้อก็อันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาของเขานะว่าดูสิ อาจารย์เอาไปเลยไปเลยไม่เอาเพราะว่าแฟนดูรายการอาจารย์ประจำ นะอาจารย์ช่วยขอดูอากันแล้วกันเหมือนกับฮัจญะละออขายเนื้อบางมะเขือนี่อัลลอฮ์ อย่าได้เห็นตัวใช่ยิบสายนู่นสายนี่นะไม่เอาไม่เอาเพราะว่าอาจารย์ไอเนี่ยมันยิ่งกว่าตังอีกคนเป็นอาจารย์ขอดุอาให้นะก็อัลฮัมดุลิลละห์นะหวังว่าเป็นที่ตอบรับสำหรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ผมก็คนขำๆนะเวลาวันนี้ไปซื้อไก่มาตลาดเอี่ยม นะแม่ค้าว่าวะเอาเท่าไหร่เนี่ยนะ แม้ที่จริงนะจะเอา2 โลแหละพอเรียกวะนี่ซะว่า ไม่อยากจะซื้อเลย <laughs> แหมเขาว่าดูสิอาจารย์แค่นี้พอเรียกอาจารย์นี่แสดงว่าเขาดูเราแต่เวลาที่เรียกที่แรกเรียกวะไอเราก็ไม่ใช่เจ้ายศเจ้าอย่างหรอกแต่เพราะว่าวะนี่มันซะว่า มันยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกมันจะแก่สินะแต่ถ้าเรียก อาจารย์ไม่ใช่ว่าต้องเรียกอาจารย์หรอกเรียกนี่คือส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับนะที่นั่งอยู่นะโพกหัวนี่ก็คือมักกะวี นะอมัดก็โพกให้มัดเขานะมีโพกแบบพระครูมีอันนี้คุยกันสบายๆนะท่านพี่น้องนะ มีคนดูกว่านะมัด มีนะ ท่านอย่าเบื่อนะ ผมก็เครียดนะเพราะว่าไม่ได้ไปไหนกันดันรอก็ตกงาน คนถามอาจารย์สบายดีอันนั้นนะอย่างนั้นอย่างนั้นแหละผมก็ว่า มีงานอะไรทำให้หัวเราะเขาว่ากัน <laughs> ว่าเรานะก็มีหลายคนนะแบบที่ว่านะส่ง ราตรีสวัสดิ์มาเรื่อยเลยนะอิดบัดดอนส่ง นี่อิดส่งกระดอกมาละหรอกินก็กินไม่ได้ อย่างอื่นแล้วไม่ส่งมาหัวเราะกากเลยนะก็ต้องขอขอบคุณก็ส่งตังเติงมาให้อัลลอฮ์ดูสิไหม แปลก ดูสิเนี่ยวันนี้นะครับ ชุดเพิ่งมาตอนบาดซุฮรี ชุดนี้บินตรงมาจากซาอุดีเลยนะครับชุด รับแขกอาหรับชุดอาหรับโซฟาอาหรับ นั่งแบบสบายๆนะมา2ชุดด้วยกัน นะชุดนี้ก็ไม่ถึง 30,000 นะ สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับสวย เห็นไหมครับนะ พญาอัสรณีสวยไหม นะสวยก็อยู่เฉยอย่าอยู่เฉยนะ ฮะยีฮารอนพระคาสาอย่าอยู่เฉย ที่บ้านมันไม่พอไม่เป็นไรซื้อให้ที่ไหนซื้อให้สุเราสิห้องรับแขกอิหมัมห้องอะไรโรงเรียนน่ะนั่งแบบอาหรับ แล้วไม่ได้มีทุกบ้านนะท่านพี่น้องผมกล้าการันตี เพราะว่าแขกส่งมาก็ลำบากอยู่แล้ว วันนี้เพิ่งมาเนี่ยสดๆเลยเนี่ยยังร้อนอยู่ในอุ่นอยู่ในถามมัดสินะ ก็ ซอบ้าเขาจัดให้เนี่ยซอบ้าลูกสะใภ้ก็อามัด นะไอ้คนสั่งก็อยู่ที่มักกะอย่างนั้นสิอย่างนี้สิสั่งอย่างเดียวนะดูเปล่า ดูอเมริกา <laughs> นะจัดไปจัดมาบ้าเป็นไง ของหายไป2 ชิ้นไหนได้ <laughs> ตัวเองไม่ได้อยู่ก็ไม่ได้ดูเลยนะได้สั่งก็ของก็ครบ นะ
ไม่ ถ้ามันจัดได้สองแบบก็แสดงว่าหายไปสองชิ้น
ตกลงครบนะครบนะสวยงามมากนะครับใครที่สนใจก็ ติดต่อมาได้เลยสดๆอีกชุดหนึ่ง 40,000 กว่านะชุดหนึ่งสีเขียว นะ ฮะ สีน้ำเงินหมายว่าสีน้ำเงินอันนั้นพรมจากตุรกีอันนี้ของซาอุดี นะ สวยงามมากนะครับดูขนาดบ้านผมเล็กๆเนี่ยยังใส่แล้วยัง แขกไปมานั่งรับรองเห็นไหมแล้วก็กินชา นะ อัลลอฮ์มันหมดแหละมันจันเตะมาเลยอยู่งั้นนะจันเตะหมดแล้วเนี่ยนะ ก็ดู วันนี้เรามีนะ แขกรับเชิญเอามาเชิญนั่ง นะ ดูสินั่งสบายๆเอาอีกสองไปไหนอีกสองจะเรียกมา สบายเรียกมา เรียกแขกรับเชิญมาสินะเนี่ยนั่งสบายครอบครัวนะท่านพี่น้องนะ มีอะไรก็ เป็นไงอายาสรณีเงียบเลย นะซื้อไปตั้ง ที่ไหนนะ ตลาดเอี่ยมเอาไปไว้นะ ไปไม่ได้กินน้ำเต้าหู้หลายวันแล้วดูซะว่ามากกุมหัวมานะ ว่ากุมมานะ เราจะได้ เอาไปไว้นะซื้อไว้ที่โรงเรียนก็ได้อะไรเงี้ย นะสวยไหมนะตลาดเอี่ยมสวยไหม นะตลาดเอี่ยมนะสวยอยู่แล้วแต่ผม <laughs> ที่ตั้งอาหรับเนี่ยสวยนะสีแดงสวยนี่นั่งระบบครอบครัวเอามา แขกรับเชิญรีมามา อันนี้ลูกแฝดนะครับแขกรับเชิญไม่ได้เลยสองคนนี่แหละที่ต้นไม้บอนไซต้นอะไรต้นอะไรนะ ชื่ออะไรมั้งนะนั่งให้ดีสิจะนอนละ
หัวใจนาคราชยิมโนหัวสี
โอ้โหในนคราโดหัวสิงอย่ายกสินั่งเฉยแล้วอะไรอีกชื่ออะไรอีก
ขนนก แมมาเรียของนก แมมาเรียขนแมว
ถ้าไข้มาลาเรียล่ะไข้มาลาเรียในยุงนะนั่งให้ดีนะรีมาไหม นะ เอานาชิตเอาอันนี้นาชิตหน่อยสิวันนี้วันศุกร์มาเอา เริ่ม โน เอาว่า
เอาหนึ่งสองสาม
ยานาบีสลามอะลัยกา
ดูกล้องดูกล้องนั่งดีๆ
ยารอซูลสลามอะลัยกา
นั่งดี
ยาฮะบีบะสลามอะลัยกา ศอลาวาตุลลอฮ์อะลัยกา
ดูกล้อง
สิ่งที่เราควรจำและร่ำรู้สิ่งที่ครูย้ำเตือนเสมอมา พระรอซูลที่อัลลอฮ์ประทานมา เป็นความเมตตาพวงประชาให้มีผู้นำ วันที่12รอบีอุลอาวาลอัลลอฮ์ประทานนบีมุฮัมมัด พี่บิดาชื่อว่าอับดุลลอฮ์ และมารดามีนามว่าอามีนา มีแม่นมชื่อว่าฮาลีมา และมีปู่ชื่ออับดุลมุตอลิบ ท่านกำพร้าตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา6 ปีต่อมา มารดาก็สิ้นใจ คุณปู่รักเมตตาพาภัยเลี้ยงไว้ คุณปู่ก็ตายมาดูแลได้เพียง2 ปี ท่านนบีไปอยู่ค้าขายกับคุณลุง กิจการเรื่องรุ่งเจริญดี ทุกคนตั้งฉายาเรียกอัลอามีน เพราะเป็นผู้มีศีลและมีสัจจะ ท่านนิกากับท่านหญิงคอดียา เมื่ออายุ 25 ทำการขายแดนไกลอายุ 40 อัลลอฮ์ประทานวายุให้ เพื่อแผ่ต่อไปให้กว้างไกลอันอิสลามอายุ 63 วันมหาวิปโยค ปวงชนเศร้าโศกนบีได้สิ้นใจ เหลือเพียงสองสิ่งสำคัญที่มอบให้ เรารักษาไว้ให้กว้างไกลอันอิสลามและอันซุนนะห์
นบีย่อชื่ออะไร พ่อเป็นบิดา นบีชื่ออะไร ฮะบิดาพ่อท่านนบีชื่ออะไร
อับดุลลอฮ์
อับดุลลอฮ์มารดาแม่ชื่ออะไร
อามีนะ
หนูพ่อชื่ออะไรหนู
อาจารย์อนัส
แม่หนูชื่ออะไร
มะเรียม
มะเรียมอ๋อ
ที่จริงชื่อมาเรียม
เนอะนี่มาเจียมแล้วหนูชื่ออะไรคนนี้เป็นพี่เป็นน้อง
นุธิดายา
นุชฮิดายะชื่อไทยชื่ออนัท
อนัดดาดาราฉาย
หนูชื่ออะไรคนนี้น้อง
นุทวยนาดาราฉาย
ชื่อไทยชื่อ
อนันดาดาราฉาย
โอ้โหอยู่ปออะไรนะคะ
อนุบาล3/3
ขึ้นปอ
1
จะขึ้นป.1หนูอยู่บ้านดื้อไหมคะ ไม่ดื้อเลยเหรอ นะไม่ดื้อ นะ หนูมีหลานชื่ออะไร
ดีมาก
รีมาชื่อไทยชื่ออะไร อ๋อ
เอา
ชื่ออะไร
ไม่รู้
<laughs> นะรีมาอายนี่ดบอยู่นู่นนะครับนี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับที่ มอบให้กันนะครับในยามที่ไม่ได้ไปไหนนะไปได้นะชุกรอน นะครับนี่คือส่วนหนึ่งในค่ำคืนของคืนวันศุกร์อย่าลืมนะครับซิเกตสลวาตและก็อันยาซีนนะครับกาฟีนี่รักษาน้ำเหลืองนะครับอย่าลืมนะครับคนซึ่งที่ไม่สบาย ผ่าตัดน้ำเหลืองไม่ดีคนที่เป็นเบาหวาน อันกาฟีทุกคืนวันศุกร์คืนนี้ถ้าไม่ทันก็พรุ่งนี้เช้าวันศุกร์ตอนเช้าก็อ่านใหม่ได้นะครับนี่คือ แล้วก็ฝากไว้นะครับโซฟาของมักกะเลยนะครับเพิ่งมาตอนบ่ายวันนี้ ก็ไม่มีอะไรครับก็ถ้าเห็นว่าช่วย สงสารได้ช่วยแฝดมุมตาสมันนะครับนั่นก็คือริสกี เลี้ยงดูลูกสองคนตัวเองก็ไปเรียนอยู่นู่นแล้วก็ตอนนี้ก็กักอยู่ในห้องไปไหนไม่ได้นะเมื่อกลางวันไลฟ์สดมาหัวฟูเลยถามว่าผมไม่ตัด ไปตัดหนาย่อไม่มีใครเป็นช่างสักคน แต่วันจะสอบวันที่3รอมฎอน แล้วก็จะหมดรอมฎอนหรือไงหรือกลับอะไรเนี่ยก็ว่ากันไปนะครับก็ไลฟ์สดกันมาได้มีคอมเมนต์กันมาได้มัดว่าไงตกลงมีสั่งมายังนะ
โซฟาสวยครับอาจารย์
โซฟาสวยด้วยนะแล้วก็สั่งได้เลยนะครับ นะที่บ้านบอกว่าไม่มีที่นั่งแล้วไม่เป็นไรซื้อวะกัฟเลยนะให้โรงเรียนให้สุเหร่าห้องรับแขก สุดยอดสวยมากท่านพี่น้องพอพังเราเองมาเครื่องบินก็มาไม่ได้ เนี่ยอามัดไปเอามาที่อะไรนะ กิ่งแก้วนะเพราะว่าคงจะมาเรือใช่ไหม มาเรือ
มาเครื่อง
มาเครื่องเลยเหรอ ว่ากันไปนะครับสีแดงถ้าชอบอีกสีหนึ่งก็ยังมีอีกนะครับก็ว่ากันไปนะครับนี่คือบรรยากาศและที่ไหนชัดเจนอีก มีหลายที่นะเพราะอามัดไม่ค่อยได้อ่านนะครับก็ต้องขอมาอัพด้วยนะ
สาธุประดิษฐ์ชัดเจนแพร่กษาชัดเจน
สาธุ อ่าวนาง
อ่าวนางชัดเจน
ทางใต้ปัตตานีนะ
บางขุนทองชัดเจน
ปัตตานีพังงา นครศรีธรรมราช นะ
ชัดเจนครับ
แล้วก็ ที่ไหนอีก อาดัมอะไรชื่ออะไร เชียงใหม่อ่ะ
อามี
อามีนนะหายเงียบไปเลย สั่งได้นะครับเนี่ยเอาไปตั้งไว้ นะอุบลราชธานีก็ได้นะก็มี ใครอีกมันตลาดเอี่ยม
ครับ
อ่านเยอะๆสิไม่ค่อยอ่านนะเดี๋ยวเขาก็ แซวย่ออีกแหมเขาก็ดู
ดีเดะชัดเจน
ใครนะ
ดีเดะ
ยีเดะเนี่ยนะยีดาวุฒเป็นไง เนี่ยดาวุฒแล้วก็ นรินทร์ ใครนะ
ชุมพร
อาจีสแมน สบายดา นำคนอะไรนะดูสิลืมพวก ยีแอนน่ะมายาซัน นิยมราชอัลลอฮ์ นิยมราชชัดเจนนะครับก็แฟนคลับนะ ซอยเจริญชัดเจนนะ ที่ไหนอีกมันนะอายีฮารอนเป็นไง
บางโพชัดเจน
บางไหน
บางโพ
บางโพนะ
สุเหร่าแดงชัดเจน
ก็ขอ
เท่าไหร่ครับอาจารย์ขอทราบราคาอีกที
อัลลอฮ์เอาเท่าไหร่ดี นะ
ไม่ถึง30,000
ไม่ถึง 30,000 นะไม่ถึง 30,000 เลยท่านพี่น้องนะเอาไปเขาแฝดก็เอามานั่นแหละนะก็เป็นทุนเขาอะไรแต่อะไรเงี้ย นะก็มันก็ดูสวยดีนะ เดี๋ยวอาจารย์สวยดีอาจารย์ไม่เอาไว้อะนะ <laughs> นะ โทรกิ้งก้างมาเลยเบอร์อามัดนะครับหรือเบอร์ผมก็ได้นะ อามัดมีหน้าที่แผนกส่งให้สีแดงสวยแล้วมันมีสีอีกอันนึงอันนี้ของซาอุดีนี่ยังแกะไม่หมดนะ มึงอย่ามาตั้ง
ยีอาลีชัดเจน
อายาลีนะคงคุชัดเจนนะครับนะมีอะไรก็อุกมาชอบชุดไหนต้องเอาเป็นชุดนะจะเอาไปคู่หนึ่งไม่ได้นะต้องเอาเป็นชุดเลยนะเอาไว้ แล้วก็ อาจารย์ฮามิดว่าไงดูมั้งเปล่าอาจารย์ฮามิดอาจารย์มันนาน ก็ มีอะไรไหมมัน
ชัดเจนแหลมทองชัดเจน
ไม่มีนะ ที่ไหนนะ
แหลมทอง
น้ำทองเนี่ยนะอัลลอฮฺอักบัร
ลุบนาชัดเจน
รุบนา พัทยาสุ พัทยาชัดเจนรุบนาน้ำตาจะไหลเหรอหลานๆดูนะคนอื่นไม่มีใครดูหลานดูก็เอาละ <laughs> นะ ก็ยังมีนะครับนมแพะยังมีเพราะตอนนี้ตกงานนะมีอะไรก็ว่ากันไป นะ มีนมแพะมีแพะพร้อมเชือดอมัดรับมีดทุกวัน นะสั่งได้เลยนะ เชือดให้เสร็จทำให้เสร็จไม่มีช่างก็แกงให้เสร็จไม่มีคนดูอาก็ไปดูอาให้เสร็จ นะก็สารบัญก็ยังมีเหมือนเดิมนะเป็ดไก่ไข่ไก่อะไรมีหมดมาเที่ยวมาเยี่ยมกันนะครับนะบรรยากาศนะในค่ำคืนที่ผู้ชาบานในค่ำคืนของชาบานก็รอมฎอนจะถึงแล้วมีอะไรก็ขอมาอัพกันนะครับขอให้อัลลอฮฺตะอาลาให้เราท่านทั้งหลายมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ได้ทำอามัลอิบาดะห์เป็นที่ตอบรับสำหรับพระองค์ในรอมฎอนปีนี้และปีต่อๆไปนะครับวันนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับมีอะไรก็กิ้งก้างกันมานะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์.